พี่น้องเอ๋ย สี่กุมารหาญกล้ามาฮอดแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอานัยมันไปหว่าน มาเอาความม่วนซื่นสำราญเฮาไปไว้ สู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ พวกเราสี่ยอดกุมาร
สวัสดีครับ ผมนายธิติศักดิ์นาคโอครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิภาวรรณ อ่อนวัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราชลิชน และนางสาวณัฐพรสินสุพรรณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามานำเสนอวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของบ้านเหล่าภูพาน
บ้านเหล่าภูพาน ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมด้านอาหาร วัฒนธรรมด้านการทอผ้าหรือจักสานสิ่งของเครื่องใช้ ด้านภูมิปัญญา ไม่ว่าจะเป็นการทำประมง การทำไร่ไถนา หรืออื่นๆอีกมากมาย โดยวันนี้พวกเราจะมานำเสนอวัฒนธรรมด้านการถักทอผ้าไหม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับคุณแม่น้อยนะครับ คนที่จะพาเราดูการถักทอผ้า
การทอผ้าไหม คนในสมัยโบราณเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต้องทอผ้าจากหูกเป็นและชำนาญ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเหล่าภูพานจึงชำนาญด้านการทอผ้าจากหูก เพื่อนำไปจำหน่ายให้กับนายหน้า ราคาเมตรละ เจ็ดพัน บาท ตามลวดลายที่ทำ โดยคุณแม่น้อยได้บอกว่า ท่านทำสิบเจ็ดลาย ท่านได้ผืนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท ตกต่อปีปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ท่านทำอาชีพหลักเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพรองเป็นการทอหูกต่ำหูกขาย โดยการทอผ้าไหมนั้นไม่ได้ง่ายเลย กว่าจะได้แต่ละผืนแต่ละลายทำเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เพราะแต่ละผืนต้องใช้เวลาทำอยู่ผืนละหนึ่งเดือนโดยประมาณ ถ้าใครใจไม่รักจริงอาจจะถอดใจก่อน โดยคุณแม่ท่านต่อมาคือคุณแม่สมหมาย ท่านก็ได้ถักทอผ้าไหมเหมือนกัน โดยมีลวดลายที่แตกต่างจากแม่
หนึ่งนี่
ผืนหนึ่ง
ใช้
น้อย
ใช้เวลา
เวลาจัก เท่าใดจ๊ะ
ของแม่นะมันโดน เพราะว่าแม่เห็นเฮ็ดอีหลีก็สองเดือนก็แล้วอยู่ดอก
อ๋อสองเดือน
สองเดือน
ขายผืนละเท่าใดแม่
นี้อันนี้รับจ้างเพิ่นนะผืนละเจ็ดพัน
อ๋อผืนละเจ็ดพัน
ผืนละเจ็ด
โดยคุณแม่น้อยและคุณแม่สมหมาย มีลวดลายกันแตกต่างออกไป ทำให้การถักทอผ้าอาจจะช้า และยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านอีกมากมาย ที่ถักทอผ้าไหมเพื่อไปจำหน่ายให้กับนายหน้า พวกเราทั้งสี่หวังว่า วัฒนธรรมที่พวกเรานำมาเสนอในวันนี้ จะทำให้เยาวชนรุ่นใหม่อยากสืบสานต่อไปกันนะคะ